สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Teacher Nin นะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่อำเภอคงค่ะ น่าจะรู้เลยเนาะถ้ามาอำเภอคงเรามาอยู่ที่ไหน มาบ้าน มาบ้านน้องเหลืองนะคะ ไม่ได้มานานมากเนาะน่าจะ เดือนหนึ่งแล้วมั้ง อันนี้ก็ มาโคราชนะคะ ก็เลยแวะมาอำเภอคงนะคะ อันนี้กำลังจะตาม ตามพ่อแกไปวิ่งดินค่ะ รถแมคโครซ่อมเสร็จแล้วนะคะ ตอนแรกนึกว่าแต่วันนี้จะไม่ได้วิ่งแล้ว เพราะว่าแมคโครเสีย เสียตั้งแต่เมื่อวาน ก็วันนี้ ซ่อมเสร็จเขาน่าจะโทรมาบอกแล้วว่าแมคโครเสร็จแล้วนะคะ ก็เลยเดี๋ยวกำลังจะไปดูที่บ่อ พี่วุฒินั่งไปกับคันเหลืองแล้วแหละ อันนี้ขับตามนะคะเดี๋ยวให้ดูเนาะ เดี๋ยวให้ดูแป๊บนึงนะทำไม ทำไมแก้มแดงแดะ โอ้ยนี่ไง ทีมงานอยู่ตรงนี้เอง ถึงแล้ว อืม อุ้ย มาพี่ วิ่งกับทีมงานเดิม เอ้ยเราหาร่มก่อน ซึ่งไม่มีร่มเลยจ้ะ มันตลอกมาแหม คุณพี่ไม่ลงจากรถเลยนะ ร้อนมากเวอร์ อันนี้ก็ น่าจะได้วิ่งเที่ยง กินข้าวก่อนก็ได้นะพ่อนะ เขาเที่ยงอ่ะ จะเที่ยงและสิบเอ็ดโมง สิบเอ็ดโมงเจ็ดนาทีนะคะ แมคโครฮิตาชิ มีรถดำอยู่หนึ่งสอง รถดำสามคัน น่าจะยังมาไม่หมดหรือเปล่า รอนะคะ รอดูก่อนนะคะว่าเขาจะวิ่งไหม ไม่รู้ว่าเขาจะวิ่งหรือเปล่า เอาผมไว้ ฝั่งไหนสวย ฝั่งนี้เหรอ ฝั่งนี้โอเคไหมคะ แอบขับรถเข้าอีกแล้ว เดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวให้ดู นั่นนะมีคนแอบขึ้นรถเขาละ อืมอืมอืม โจร โจรขโมยรถ เอา มีคนไปเล่นอะไรของเขาอีกแล้ว เปิดเพลง ไปเล่นอะไรของเขาแล้วเนี่ย เปิดเพลง เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆนะคะ ทีมงาน คันนี้สูงมากเลยอะ อ่ะแมคโครขยับแล้ว โอ้ ร้อนมาก อืม ยังเล่นไม่เลิกนะเนี่ย คิดถึงแหละ โอ้ยตรงนี้มันเป็นบ่อน้ำ แดดร้อนอยู่นะคะ แมคโครกำลังเดินไปแล้วนู่น เดินไปที่ขุดแล้ว อืม ในทีมงานก็เริ่ม ทยอย ตามแมคโครไปอย่าง แมคโครไปก่อนแมคโครไปไกลแล้วอะ ไปคันแรกเลย กำลังตามแมคโครไป โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe กดกระดิ่งนะคะ เป็นกำลังใจให้กับช่อง Teacher Nin ด้วยนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวไปดู เอ่อน้องเหลืองวิ่งดินนะคะ ไม่รู้จะได้ถ่ายหรือเปล่านะ เพราะว่าอากาศร้อนมากๆเลย ถ้าไม่ได้ถ่ายก็ไปดูช่องพี่วุฒินะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ